สวัสดีครับเอฟซี FC สาวหน่อยเพชรบานแพงเอฟซี FC น้องอุ้งอิงนะครับจากกระแสดรามาเรื่องสาวเล่านะครับสาวหล่าล่ำละครกรดมี่เอฟซีนะครับเขาไปคอมเมนต์ตามช่องต่างๆนะครับที่ได้เสนอเรื่องนี้นะครับบางคอมเมนต์พ่นกว็ว่าบอสโจใจแคบใจดำบ่มีมนุษยธรรมนะครับมันก็มีข้อกฎหมายหลายอย่างนะครับที่บอสโจพ่นพบ่ลับนะครับต้องมาแลนเรื่องเอกสารนะครับงานในวงก็ลรอยแปดอยู่แล้วเล่าว่าผมอยากให้พี่น้องสุกคนฟังคลิปนี้นะครับ ผนเป็นคนสอปโป,ปเล่าวนะครับเผนซอบาวเค้นนะครับคลิปนี้ผมเอามาจากติ๊กต็อกนะครับก็ขอบคุณเครดิตภาพจากบาวเค้นนัมเดอครับไปฟังกันเลยครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผมแฟนคลับเบบซี่นะครับสาวน้อยเพชรบันแพงนะครับทุกๆคนเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะเมื่อนีแค่นีมาวอาถึงประเด็นที่ว่ามีกระแสดรามา่าอยู่ในปัจจุบันนะครับนั่นก็คือกระแสดรามา่าระวางนุ่มโจนะครับผมกับน้องหลาสาวล่าผมที่ไปออดิชันนะครับผมในเมื่อสองสาวันก่อนนะครับที่ว่ามีกระแสดรามา่าค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ทีนุ่มโจตัดสินใจที่จะบรับว่าเพราะเหตุผลอีย่างนะครับและหลายๆเหตุผลนะครับผมเช่นในฐานะที่เช่นเป็นคนเล่านะครับในฐานะที่เช่นกับเป็นคนเล่าและเช่นสีโมบอลในประเด็นนี้นะครับผมแล้วคิดว่าพี่น้องน่าจะเข้าใจหลายขึ้นนะครับนะครับผมด้ห้องเมื่อเขาสูประเด็นหลักกันเลยนะครับทีว่าเป็นอย่างเพื่อนคือบลับนะครับ คือมันมีหลายอย่างนะครับผมในฐานะทีเค้นเป็นคนล่าการทีเค้นจะไปสมัครงานนะครับมันเป็นเรื่องที่ยาก ระวางขอกฎหมายไทยนะครับผมกับการทํางานอยู่ประเทศไทยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากต่างชาตินะครับผมสิม,มาทํางานอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆนะครับผมแต่ทั้งหลานขอกฎหมายถามมันมีประเด็นแล้วมันจะเป็นเรื่องที่แก่ยากนะครับคือการที่เพิ่นรับไบด้นะครับผมคือมันสิมีอยู่2ประเด็นหลักๆนะครับนั่นก็คือน้องหลาหนึ่งพัสด์นะครับผมหนึ่งพัสด์ ถ้าจะทํางานอยู่ประเทศไทยใดพาสปอร์ตของน้องหลาต้องเป็นพาสปอร์ตที่ HMOU มา HMOU มันบแมเมนเดืองง่ายๆนะครับผมพี่น้องต้องมีนายจงนายจ่างไปเส้นรับต้องมีนา,นายนาต้องมีเอเจนซี่ต้องไปแลนหนังสือประกอบเอกสารแล้วมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากหลายอย่างนะครับแล้วที่นี่นะครับผมหลายๆคนก็ว่าใส่พาสปอร์ตท่องเที่ยวได้บนะครับ เพราะว่าเห็นรายๆคนก็ใส่พาสปอร์ตทำงานพาสปอร์ตท่องเที่ยวทํางานอ่ะคือมันก็มีเป็นบางส่วนแต่เป็นส่วนที่น้อยมากนะครับการที่น้องจะมาทํางานที่อยู่แถวหนาคือทุกอย่างต้องถูกต้องเพราะว่าทุกคนจับจ้องตรวจสอบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับโตของน้องนะครับอันนี้คือจะเป็นเรื่องที่นุ่งโจหรือว่าคณะมอรมสารนัยเพรบรแพรงนะจะลำบากนะครับ ถาบ่เหตุ MOU ให้นองลานะครับถึงอยากได้ปันใดน,นะครับนองจะมีความสามารถปันใดมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับแล้วทาใส่พาสปอร์ตท่องเที่ยวนะครับนองกับบสามารถที่จะติดตามไปกรบวงไรลตลอดเพราะว่าอียงพี่น้องเพราะว่าผิดกฎหมายนะครับ พาสปอร์ตท่องเที่ยวเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่ได้นะครับผิดกฎหมายถ้าตำรวจเห็นตำรวจจับคือต้องผิดกฎหมายสถานเดียวนะครับแต่้าเปรียบเทียบใส่ในน้องสาวน้องหลา่าสาวเล่าเนะี่ยที่ไปออดิชั่นนะครับถ้าน้องใส่พาสปอร์ตท่องเที่ยวซึ่งน้องทํางานอยู่เบื้องหน้าเป็นนักสแสดงอันนี้คือเป็นไปบ่ได้นะครับคือเป็นไปเลยยากเลยเป็นไปไดยยากแห้งนะคือถามว่าเป็นทํางานอยู่เบื้องหลัง ยังเช่นเป็นคอนวอยบอเป็นหางเครื่องเป็นแดนเซอร์อาจจะพ่อใดนะครับอาจจะพ่อได้นะครับผมได้ยอดความเมตตาสงสารได้ยอดเห้าสงสารกันนะครับอยากซอยเดือใหามีเงินจุนเจอือไปเดียงพ่อเดียงแม่เดียงขอบครั่อันนี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับแต่ว่าถ้าจะมาทํางานอยู่เบื้องหนา เป็นไปบ่ได้นะครับและลุงโจกับบวกกาวแบบนี้นะครับผมเพราะว่าทาวาแบบนี้ปั๊บมันจะเป็นการทีปฏิเสธหรือเป็นการทีปฏิเสธหรือเอฟซีทางฝั่งเล่ากับสีบอสับายใจนะครับว่าเป็นอย่างคือบรับเป็นอย่างคือต้องปฏิเสธในด่านขอกฎหมายนะครับผมพี่น้องคือมันสิเป็นอย่างสี่นะครับแล้วเพิ่งกะเงียบไปที่นี่กระแสตีกลับนะครับที่นี่กระแสตีกลับนะครับคือจริงๆน้องลา เป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาที่สมเหมาะสมที่จะทำางานอยู่เบื้องหนา้าเช่นชื่นชมและเช่นกรดีใจพูมงใจที่คนลา่าเฮ้าในมาสางสื่อเสียงให้กับประเทศและในเมื่อยืนอยู่บนเวทีอันลับตนๆนะครับแต่ว่าความเป็นไปได้มันก็นยากอันนี้เขาก็ต้องเข้าใจถ้าเป็นนักห้องเป็นนักห้องแบบฟรีแลนซ์นะครับ เป็นห้องที่มีซื้อเสียงอาจจะเป็นแขกรับเชิญอ่านะกรับผมอันนี้ม่มีปัญหานะครับอันนี้ม่มีปัญหาอันนี้คือจบเลยนะครับแต่้าสซิมมาสังกัดเป็นเรื่องที่ยากถ้าห้องบรหารเอ็มโอยูแลนเอ็มให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีหลายๆคนนะครับเช่นกับพุ่งใจเช่นกับประทับใจกับเอฟซีสาวน้อยเพชรบันแพงทีให้ที่ให้ความเมตตากับน้องหลาสาวเล่านะครับบางคนกับว่าเป็นยังคือบอับเขาทํางานเป็นยังคือบอบอห้นองเฮ็ดห้นองทํางานอยู่นี่เป็นยังคือบอัาไหวทั้งทั้งทีน้องกับมีนําเสียงที่พ่อจะพัฒนาได้นะครับคือมันกับหลายๆอย่างนะครับพี่น้องก็คือเดือดดันขอกฎหมายนะครับอันนี้เช่นกับเข้าใจถึงเช่นจะเสียดาย โอกาสตรงนั้นไปนะครับแต่เขาก็ต้อง,ห,องอห,หันมาเบิงขอก้นมมยหันมาเบิงสิ่งรอบๆที่มันจะเกิดเฉ้นในภ่ายภักหนานะครับก็ชื่อว่านุ่โจกะไรตัดสินใจดีแล้วนะครับผมและก็ตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะครับผมพี่น้องน้องลาเข่นกะเส้อว่าน้องลาก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่นุ่โจบรับในมือน,นั้นนะสำหรับคำวอาเล่านี่นะครับผมเข่นกะเส้อว่าทั้งนุ่โจนะครับผมผู้บริหารสาวน้อยเพชรบันแพงทางทันทานทานเอก็น่าจะได้บอกกับน้องลา าสาวล่าวในเม่อนันแล้วนะเชยนจิตวางสีนะครับ้องลากเก็คงจะเข้าใจนะครับแต่ว่าเอฟซีบางที่เพิ่นกับโบฮูเบือง ตนมันบอพี่น้องนาเด็กสัมใดเราก็ย่อบอกเข้าใจนะครับแต่เคียนสีขออธิบายนะครับผมในส่วนที่การเหตุเวียงอยู่ไทยการที่เขาทํางานอยู่ไทยจริงๆนะครับผมว่าขอกฎหมายแบบใดเขาสามารถเหตุแบบใดและการลำล้งชีวิตแบบใดนะครับผมพี่น้องนะครับหวังว่าพี่น้องเช่นก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับผมลวกาให้พี่น้องไปสนับสนุนน้องหลานะครับผมในส่วนของช่วเชี่ยวของน้องหลานะครับผมน้องน้องน้องับเชี่ยวเชี่ยวอยู่แล้ว รับผมพี่น้องเข่นก็ดีใจกับประทับใจหูซื้อพู้่มใจดีพี่น้องทีพี่น้องเอฟซี 4, ทางสาวน้อยเพชรวันแพงเพืเพ่อนให้การตอนรับให้การสนับสนุนเข่นเองนะครับผมกันที่ว่าเป็นคน,คนหนึ่งของคนเหล่านะครับที่อยากจะเห็นที่อยากจะเห็นนักฮองเล่าศิลปินเล่าไดมามีซื้อเสียงไดมาขึ้นเวทีอัลบับตน้ตนๆึ้นเวทีหมอลำฟังไทยหลายๆคณะ ทีว่าเป็นเวทีที่หลายคนก็ะชื่นช่มนะครับแต่ว่าโอกาสนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่เฮาจะได่มาสังกัดเพราะว่าการเให้เอกสารน,นู่นนี่มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่ถ้าเป็นหางเครื่องเป็นแดนเซอร์เป็นคอนวอยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับเช่นขอกาบขอบุญขอบคุณพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบันแพงนะครับจนฮอดวีน้าที่นี้เช่นกับขอกาวคำว่าสวัสดีครับสบายดี